สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวหน้ามนก็พาเข้าครัว มื้อนี้ได้เมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่นี่ ที่เด็ดของเรานะคะ ที่เด็ดของเฮาเลยมื้อนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อใหญ่เด้อค่ะเด้อ ก็สิมีปลาค่อใหญ่นะคะ หนึ่งตัวใหญ่ๆ ไปเลย หนึ่งตัวโลนะคะ ตัวละโล แล้วก็มีหน่อไม้ส้มนะคะ แล้วก็สิมีพริกแดง หอมแดง โขลกแล้วเรียบร้อย ก็สิมีตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม ใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดได้เลยจ้า อันนี้เฮากะตั้งน้ำเนาะค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะค่ะ แล้วก็สิใส่พริก นี่ พริกกับหอมแดงที่เฮาตำไว้เนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ อันนี้สิปรุงเลยนะคะ ปรุงเลย น้ำปลาร้าจ้า ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งทัพพี แล้วก็ผงนัว สองช้อนไปเลย ใส่หลายนัวหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย ผงปรุงรสจ้า สองช้อนคือกันจ้า ใส่หลายก็สิแซ่บหลาย แล้วก็รอนะคะเนาะ รอให้เขาเดือด แต่เดี๋ยวเราสิใส่หน่อไม้ส้มลงไปนะคะ อันนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เราสิใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยจ้า เดี๋ยวต้มหน่อไม้ส้มให้หม้อเดือดจักหน่อยก่อนนะคะ แล้วเราจั่งสิใส่ปลาลงไปนะคะ เพราะว่าปลาเขาสิสุกง่ายนะคะ แล้วเวลาเราใส่ลงไปโดนปลาสิเปื่อย เพราะฉะนั้นแล้วก็คือรอให้หน่อไม้ส้มเขาสุกจักหน่อยก่อนนะคะ เราจั่งสิใส่ปลาค่อใหญ่ลงไปนะคะเนาะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะเนาะ อันนี้หม้อกะเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาสิใส่ปลาลงไปเลยเด้อบัดนี้ ค่อยๆ ใส่ลงไปเนาะค่ะ ปลามันสิเละ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ยอดพุงปลาค่อเด้อค่ะ นี่โตบักใหญ่เลยเด้นี่ <coughs> สาวน้ำมนต์ไปซื้อมาแล้วค่ะ ตัวละโล ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อใหญ่ ใส่เบิดโตเลย <laughs> ว้าย ก็อย่าฟ้าวคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิเกลี่ยๆ เกลี่ยๆ จักหน่อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้มต่อเนาะค่ะเนาะ ต้มต่อให้ปลาสุกเนาะค่ะ บ่ต้องคนเนาะค่ะ ย้ำ บ่ต้องคนปลานะคะ หนึ่ง ปลาสิคาว สอง ปลาสิเละเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้มให้หม้อเขาเดือดอีกทีหนึ่งซะก่อน เราจั่งกลับด้านปลาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า หม้อกะเดือดแล้วเรียบร้อย กลับด้านปลา โอ้ย หอม กลิ่นไปฮอดหน้าปากซอยเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิต้มอีกจักหน่อยก่อนนะคะ พุงปลาเด้นี่ เห็นปะเนี่ย มันคือ the best เลยแหละค่ะ พุงปลา ต้มอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เราจั่งสิใส่ผัก แล้วก็สิซิมรสชาติตามใจชอบนะคะ ส่วนผสมหรือเครื่องปรุงบ่มีหยังหลายค่ะ มีใส่แค่นั้นเลยค่ะ ชูรส รสดี น้ำปลาร้า แล้วก็เกลือค่ะ มีแค่นั้นเลย อาหารอีสานบ้านเฮา ปรุงส่ำนั้นก็แซ่บ สุดยอดเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวเฮารอหม้อเดือดอีกจักหน่อยก่อนนะคะ รอให้ปลาสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิใส่ผักลงไปนะคะ นี่จ้า ปลาเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิมาตักซิมเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ทำเองกินเองนะคะ ว้าว เลิศ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใบแมงลัก หรือผักอีตู่เนาะค่ะ ใบมะกรูด ต้นหอม นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย หอมๆ เลยบาดนี้ โอ้ คักอีหลีเด้อนี่ ปลาช่อนชิ้นโตโต นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักพร้อมเสิร์ฟกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หอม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  หอมหน่อไม้ส้ม คักแท้เด้ว่ะ ว้าย สุดเท่านั้นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ตักพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ สูตรนี้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บคือกันค่ะ ว้าย เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมเด้อบาดนี้ กินกับบองปลาแดกบ้านเฮาเนาะค่ะ ที่สุดของที่สุดแล้ว หม้อก็หมุนติ้วๆ เอา นี่ค่ะ ผักเบิดบ่เอา ว้าว น่ะ ใส่น้ำจักหน่อย นี่จ้า มาเด้อจ้าเด้อ แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารแลงของเฮาเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อใหญ่เด้อค่ะเด้อ มาจ้า มา มากินนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ สำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้า วิดีโอหน้า สิพาเฮ็ดเมนูหยัง ฝากกดติดตามนะคะ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวหน้ามนก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ